สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นความพร้อมของเอเดนสันคาวานี่นะครับ แล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ความพร้อมที่โอเลกุนนาโซชาเนี่ยพูดถึงนักเตะตัวหลักที่กำลังจะมารายงานตัวเพิ่มเติมนะครับ มากันที่คาวานี่กันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งคาวานี่เนี่ยก็มีกำหนดการเรียบร้อยนะครับ ก็ใกล้ที่จะกลับมารายงานตัวกับทางสโมสรแล้วนะครับ ซึ่งคาวานี่เนี่ยนะฮะก็ได้มีการฝึกซ้อมด้วยตัวเขาเองนะครับ เป็นตามปกติอยู่แล้ว ช่วงตอนที่ย้ายมาแมนยูเนี่ยก็ได้มีการเร่งความฟิตด้วยตัวเขาเองนะครับ แล้วก็มีการอัพลงโซเชียลนะครับ แล้วก็มี เดวิด เด เคอา เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะนะฮะก็เป็นการเรียกความพร้อมก่อนที่จะมารายงานตัวนะครับ ของแข้งรายนี้ที่ทำเป็นประจำก็แสดงถึงความเป็นมืออาชีพเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอเค ทีนี้ครับเรื่องราวต่อมานะครับ ความพร้อมของนักเตะรายอื่นจากปากของโอเล่ มีบทสัมภาษณ์อย่างไรนะครับ โอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เราจะพบปีซันเจอกับเอเวอร์ตันนี่แหละนะครับ ให้สัมภาษณ์ตามปกติแล้วก็อาจจะมีเรื่องคาบเกี่ยว ไปในเรื่องของเกมที่เราจะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ซึ่งมากันที่คนแรกกันก่อนอย่างเฟร็ดนะฮะ เฟร็ดเนี่ยไปเตะทีมชาติมานะครับ ทีมชาติบราซิลเนาะนะฮะ แล้วก็จากนั้นเขาก็มีเวลาพักร้อนราวๆสามสัปดาห์เหมือนกับนักเตะหลายๆคนแล้วก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ฟิตดีนะครับ ดังนั้นเฟร็ดพร้อมใช้งานนะครับ ความฟิตก็อาจจะต้อง เข็นขึ้นเล็กน้อยนั่นแหละ เพราะว่าอาจจะมีการขาดการฝึกซ้อมไปในช่วงพักผ่อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บแน่นอนพร้อมแน่นอนนะครับ ซานโชกับเอเดนสันคาวานี่ก็หวังว่าพวกเขาน่าจะกลับมาพร้อมกับความฟิตนะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีเวลานัดอยู่แล้วนะครับ หรือว่า มีกำหนดการเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพร่างกายนักเตะแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอประเมินกันก่อนว่าจะออกมาในรูปแบบแบบไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางสโมสรยังไม่ได้ประเมินเลยนะฮะ นักเตะก็กำลังเตรียมที่จะกลับมานะครับ ดังนั้นก็รอดูกันในเรื่องนี้ครับว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับ จะพร้อมไหมในเกมพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะ แต่ว่าเกมพบกับเอเวอร์ตันเนี่ยตัดไปก่อนนะครับ สองคนนี้ก็คือยังไม่มาเลยนะฮะ ในรายของแข้งที่ไปเตะโอลิมปิกอย่างอามาดเดียโลหรือว่าเอริกบายี่ในช่วงที่เราทำศึก pre-season ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็แน่นอนครับว่าเหนื่อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรายังไม่ทราบว่ากำหนดการการรายงานตัวแล้วก็เรื่องของการกักตัวเนี่ยมันจะมีกำหนดการอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเรามารอดูกันแต่คิดว่าสภาพร่างกายของพวกเขาเนี่ย ดีแน่นอนถึงแม้ว่าอาจจะขาดหายไปในบางเกมก็ตามนะครับ นอกจากนี้ยังได้มีการโยงไปที่ในเกมพบกับเอเวอร์ตันนะครับที่เราจะทำศึกนี่แหละนะก็โอเล่บอกว่าผลงานภาพรวมเนี่ยแน่นอนครับชัยชนะคือเรื่องสำคัญในโลกของฟุตบอลนะครับแต่ว่านี่คือเกมช่วง pre-season เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ได้ มาเป็นอันดับแรกไงอันดับแรกก็คือเรามาดูเรื่องของผลงานส่วนตัวของนักเตะนะครับแต่ละรายนะแล้วก็ความฟิตนะฮะแล้วก็เรามาโฟกัสกันดีกว่าว่า ใครที่พร้อมที่จะเป็นตัวจริงหรือว่าพร้อมลงสนามในเกม นัดแรกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะดีกว่านะครับเรื่องของชัยชนะตัดมันไปก่อนเพราะว่ามันเป็นการฝึกซ้อมมันเป็นช่วงแบบ pre-season เนาะเราน่าจะทราบกันดีนะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเราได้ลองแผน ได้ลองนักเตะได้ดูความฟิตนะครับแล้วก็ได้ดูว่าใครควรที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับ ส่วนในรายของราฟาเอลวารานนะครับทางโอเล่ก็ชี้แจงนะครับว่ามันก็มีความล่าช้าครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องของเอกสารครับทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของ Brexit นะฮะแล้วก็ผมเนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่อยาก ให้กลายมาเป็นประเด็นการเมืองหรือว่าโยงเข้าพวกการเมืองสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ มันทำให้เราเนี่ยต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันกับการขอวีซ่าแต่เขาเนี่ยก็ได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับแน่นอนว่าการผ่าน การตรวจสภาพร่างกายในขั้นตอนแรกไปแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะเรียบร้อยในเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่โอเล่ก็มีการประกาศยืนยันว่าก็ มั่นใจแหละว่าทีมคว้าได้แน่นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับถึงแม้ว่ามันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายวีซ่าหรือว่าเรื่องของโควิดเข้ามานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายจนกว่าจะได้นะครับก็ เดี๋ยวนี้ น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรคือแบบมัน confirm อยู่แล้วนะครับระดับวารานก็น่าจะ แข็งแรงอยู่แล้วเนาะนะครับไม่ได้แบบมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความฟิตแน่นอนหรือว่าตอนแบบตรวจสภาพร่างกายนะครับ รอชูเสื้อเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในรายของปอบ็อกบาเนี่ยนะฮะตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับเขาก็เล่นข่าวออกมาค่อนข้างมีเหตุผลนะ อี เอส พี เอ็น บอกว่าตอนนี้เราทราบกันดีว่า Lionel Messi เนี่ยกำลังมีข่าว การย้ายไปเปแอสเชถูกไหมครับซึ่งถ้าเกิด ทางเปแอสเชคว้าตัวเมสซี่ได้เพราะฉะนั้น การย้ายของปอกบาเนี่ยก็น่าจะสยบข่าวลือการย้ายไปก่อนนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ คือซัมเมอร์นี้ ถ้าเกิดเปเชจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับเมสซี่ มันก็ทำให้เรื่องของการเงินของเปเชจะมาทุ่มซื้อป็อกบา ทั้งค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยมหาศาลด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องยากคอยไปว่ากันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าจะดีกว่านะครับ นี่คือสิ่งที่ อี เอส พี เอ็น เนี่ยเล่นข่าวกันออกมาค่อนข้างมีเหตุผลนะครับเมสซี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะครับที่ทำให้ป็อกบาอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเอดูอาโด คามาวิงกานะครับตามรายงานจาก โมฮัมเหม็ด บาลฮาฟซี่นะครับนักข่าวชื่อดังของฝั่งฝรั่งเศสนะฮะ เล่นข่าวออกมาครับว่าโจนาธานบาร์เน็ตครับเอเย่นของคามาวิงกาก็พยายามผลักดันให้นักเตะเนี่ย ย้ายออกจากทีมต้นสังกัดเดิมหรือว่าย้ายทีมไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก็น่าจะเป็นแมนยูแหละแต่ว่าความต้องการของทางนักเตะเนี่ยเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าคามาวิงกาเนี่ย ความต้องการอาจจะอยากไปลีกสเปนมากกว่าไม่ก็ขออยู่ในลีกฝรั่งเศสต่อไปอาจจะเป็น เป เอส เช ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น สถานการณ์ของคามาวิงกาเนี่ยมันซับซ้อนแต่ ตามรายงานจากหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยผมมองว่าคามาวิงกาไม่ได้มีใจให้กับแมนยูสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแมนยูน่าจะถอยไปหลายสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับตั้งแต่เข้าไปสอบถามแล้วล่ะนะ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันครับก็เรามาพูดถึงเหตุผลสำคัญที่ทำไมวิลเฟรด เอเดนี่ถึงเป็นดีลที่น่าจะเป็นดีลที่สมบูรณ์แบบสำหรับแมนยูนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับโอเคต้องบอกก่อนนะครับทำไมถึงโยงมาที่วิลเฟรด เอเดนี่มิดฟิลด์เชิงรับตัวเก่งของทางเลสเตอร์เพราะว่า แมนยูกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่แล้วก็น่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่สามารถเล่นเกมรับได้ดี ซึ่งวิลเฟรด เอเดนี่ อายุยังไม่เยอะนะครับยี่สิบสี่ปีผลงานดีมาโดยตลอดนะฮะเราได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับก็คือมีความแข็งแกร่งนะครับมีพละกำลังนะฮะคือเอาเป็นว่า ทางด้านเกมรับเนี่ยมันช่วยให้เกมรับของแมนยูเนี่ย ดีขึ้นได้เลยนะครับแล้วก็สามารถวางแนวรับแบบแผนในสิ่งที่แมนยูต้องการได้หรือว่า เป็นแผงแนวรับในฝันน่ะตอนนี้เราได้วารานเราได้เอ่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนคู่กันถูกไหมครับลุคชอด้านซ้ายบันบิซาก้าด้านขวาถ้าเกิดมีมิดฟิลด์ตัวรับ แกร่งๆมาอีกสักหนึ่งรายก็คือเอเดนี่เนี่ยโอ้โหมันเป็นแบบแผนในฝันแนวรับเลยนะที่แมนยูต้องการนะครับบทบาทนี้ก็แมนยูกำลังมองหาอยู่ด้วย พวกแบบมิดฟิลด์เชิงรับถูกไหมซึ่งจุดเด่นของเขานะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับการเข้าปะทะนะครับการปัดกวาดต่างๆนะครับแล้วก็มีการบล็อกต่อเกมเนี่ยมีสถิติที่เยอะมากๆนะครับถ้าเราไปเปิด สถิติในเว็บไซต์ WhoScored เนี่ยก็จะมีการเปรียบเทียบหรือว่ามีการเคาะสถิติออกมาอย่างน่าสนใจเกี่ยวกับเอเดนี่ในแต่ละซีซั่นนะครับ ซึ่งอัตราการแย่งบอลการเข้าปะทะต่างๆเนี่ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับมิดฟิลด์ประเภทแบบเนี้ย เราก็ต้องพูดถึงเอ็นโกโลกองกองเต้ถูกไหมครับซึ่งกองเต้เนี่ยก็อยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าวิลฟรีดเอเดนี่เนี่ยสามารถเทียบเท่ากับเอ็นโกโลกองเต้ได้เลยในเรื่องของสถิติทางด้านเกมรับแบบนี้ฮะไล่ปัดกวาดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะพูดถึงอีฟบิซูมาของทางไบรตันที่กำลังโดดเด่นขึ้นมาแบบเรื่อยๆ ก็อยู่ในระดับเดียวกันใกล้เคียงกันเลย สำหรับสามคนนี้ครับซึ่งว่ากันว่าสามคนนี้เป็นมิดฟิลด์เชิงรับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับณเวลานี้นะสามคนนี้นะมีการกล่าวถึงมีสื่อยกย่องว่าถ้าพูดถึงมิดฟิลด์เชิงรับที่ดีที่สุด หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงห้า เนี่ยต้องมีคนอ่าสามคนนี้แน่นอนนะฮะเอเดนี่กองเต้บิซูมาหรืออาจจะมีรายอื่นเข้ามาอีกลูเวนเนเวสอะไรก็ว่ากันไปดิแคนไรท์ด้วยนะครับประมาณนั้นแต่ก็ต้องมีเอเดนี่ที่เราต้องพูดถึงชื่อนี้นะครับ แต่การย้ายเนี่ยแน่นอนครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราทราบกันดีว่าเลสเตอร์เวลาขายนักเตะช่วงหลังเนี่ยโอ้โหเคาะราคาซับบาทเลยนะครับอย่างเช่นเราไปซื้อทางแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยก็เคาะมาแบบมหาโหดเลยถูกไหมครับอย่างเช่นที่เราเคยไปติดต่อเจมส์แมดิสันเนี่ยก็มหาโหดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือแมนยูซื้อยากแน่เป็นของดีแต่ว่าแมนยูซื้อยากนะครับโดยเฉพาะที่เลสเตอร์ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินด้วยเพราะฉะนั้นเขา ไม่ได้เร่งรีบที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นอยากได้ก็ต้องสู้กันหน่อยนะครับ นะนี่คือเรื่องราวของวิลฟรีดเอเดนี่นะครับที่น่าจะเป็น มิดฟิลด์ในอุดมคติหรือว่ามิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบที่แมนยูตามหาอยู่นะครับส่วนเรื่องของค่าตัวทิ้งท้ายกันครับน่าจะประมาณ หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ได้นะฮะนี่คือราคาที่สูงในระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแมนยูนะ หกสิบ อาจจะดีขึ้นไปเป็น แปดสิบ เก้าสิบ ล้านปอนด์ก็ได้นะมันเป็นเรื่องปกติของแมนยูอยู่แล้วนะครับนี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่โอเล่ตามหาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้เหมือนกันถ้าได้มิดฟิลด์เชิงรับประเภทแบบนี้เข้ามาอีกสักหนึ่งรายเนี่ยโอ้โห เป็นซัมเมอร์ที่ดูที่จะแบบ สมบูรณ์แบบมากเลยนะนะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ